สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอก เอาไปเทสิเลือกก้อนคะปูนนี่นะ
เทนี่แหละครับ
เทนี่บ่อ๋อนี่นะคะ เทนี่นะคะ เดี๋ยวสวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะรถปูนมาแล้วค่ะ เตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมที่จะทำงานนะคะ เทคานค่ะ แต่ขณะนี้เขากำลังรับประทานอาหารอยู่เนาะเพราะว่ามันเป็น ช่วงพักเที่ยงพักเที่ยงเนาะ แม่ดาก็ยังไม่ได้ได้ทานข้าวเลยค่ะเพิ่งจะกินไข่ลุงไปหนึ่งใบ
ยังเลยครับ
เขากำลังหาช่องทางอยู่นะคะว่า จะเทตรงไหนเนาะ
งงอะตอนนี้จะไปไหนอยู่
โอ้ยหมอนุ่มเตียงอีหยังก่อนเวียนหัว โต๊ะแดงเนี่ยไปตั้งกินนี่ โต๊ะแดงแม่ใบนี่นี่
พี่หมอหนุ่ม มาปิดเสียงอันนี้ให้หนูหน่อยดิ ปิดเสียงของแม่บุญถิ่นให้ให้หนูหน่อยหนูจะนินทาคนให้แม่บุญถิ่นฟัง เอฟ ซี คะเดี๋ยวแม่นินทาคนให้ฟังก่อนเนาะแป๊บนึงแต่แม่ไม่อยากให้ เอฟ ซี ได้ยิน เรื่องนี้ของแม่บุญถิ่นปิดเสียงตรงไหน นี่มันมีแต่แดง
อ่าสวัสดีค่ะ ปู่มุนี
หนึ่งหมื่นซับนะครับ
นี่นะคะ ปู่มุนี
แม่สุดา
วันนี้
ค่ะ
วันนี้กกอกรู้สึกว่าเป็น ปกปกเหลืองแล้ว เอ่อเป็นพื้นที่สีเหลือง
เหรอ
สีเหลืองและสีส้ม วันเนี้ยวันเนี้ยผมบอกวันเนี้ยผ่านเข้าออกปกตินะ
มันสีส้มนี่เข้าได้ปกติ
ใช่ใช่สีส้มเห็นก็บอกอยู่
ถ้าแดงเนี่ยไม่ได้
ผมมาให้ดู
สีส้มแล้วเนาะค่อยๆเปลี่ยนสีเรื่อยๆ ตั้งแต่ว่าปู่จะบวชนี่ปู่เสียงน้อยลงนะคะ
ฮะ
ปู่เสียงน้อยลงนะคะ ไม่ค่อยเสียงดัง
ใช่
ก็เห็นเดินมายังไม่มีเสียงแต่ก่อนเสียงมาก่อนนะคะ แต่ตอนนี้มาตัว เสียงไม่มีค่ะ
เอาคือว่าเขาทาง
ค่ะ
ไปคู่ไปให้เรา
ให้ลูกเขยลูกสาวไปค่ะ
เขาเอ็ดมือ
ไม่ได้ดูไม่ได้ไปดูเลย
ไม่ได้ไปเลย
ค่ะ
ไม่ห้าวบ่ครับ
ไม่ทางขึ้นไล่ ทางไป ทางไปให้ไปศูนย์ค่ะ
ต้มมาม่าถึงตัว
นี่นะคะเขากำลังหาทางหาวิธีเทอยู่เนาะ
จ้าดูดูแล้วคง
โดยก็คือกันนะ
ตอนนี้ร้อนมากเลยนะผมนะ
คุณลำไยนะครับสวัสดีครับ
นี่ก็จะเตรียมพร้อมแล้วนะคะเทตรงไหนเนาะ
มีทานเสารั้วนะครับ เอายางแตกว่านี้ทราบว่ายางแตก ร้อยางแตก
เขาจะเทตรงนี้เลยหรือว่าเทตรงไหนเนาะ
จอดที่นี่เลยครับ
เอาเอาล่างลงไปนี่บอกคะ
ครับ
ได้ล่างยาวๆแต่ก็ละหอดอยู่แล้วเนาะ